สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งนะครับ แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะสำหรับไพ่นะครับ อะไรที่เป็นเป็นไพ่ที่มันเป็น negative นะครับ ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับ ได้ไพ่ The Sun สี่เหรียญ หกถ้วยนะครับ ห้าไม้ ราชินีถือดาบ ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกและความคาดหวังของคุณกันบ้างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ไพ่ราชินีถือเหรียญ แปดดาบ Nine of Cups Devil นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้ Five of Cups อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Eight of Wands ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกนะ ชาวกันย์ลัคนากันย์ครับ อิทธิพลของไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับ ได้ไพ่หกถ้วย ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากกับไพ่หกถ้วย หกถ้วยหมายถึงตัวคุณเองนะครับ จะได้รับสิ่งต่างๆที่ดี ใครที่โสดมีโอกาสจะมีคนเข้าหา มีคนมาติดต่อ มีคนมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณ สามารถที่จะมีความรักความสุขความหวังที่ดี มีในเรื่องของการที่ได้รับของขวัญในบางคน อาจจะมีโอกาสที่เขาอาจจะให้ของขวัญของเราก็ได้เช่นกัน บางคนอาจจะเป็นเดือนเกิดใช่ไหม คุณก็จะได้รับของขวัญก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองได้รับนะครับสิ่งดีๆกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้น มีการต่อติด มีการพัฒนา มีแนวโน้มของการได้รับโอกาสดีๆกับความรักความสัมพันธ์ ใครที่โสดจะมีคนมาจีบมาชอบคุณ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้รับโอกาสดีๆ บางคนอาจจะได้คอมมิต บางคนอาจจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความผาสุกมากขึ้นนะครับ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงไพ่ของการ return ของคู่ครองคนรักด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยใครที่รออยู่ก็มีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ แต่การกลับมาของคู่ครองคนรักอันนี้ต้องต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ มันมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ดี กลับมาแบบกระทันหัน มาแบบปุบปับฉับพลัน มาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวจากแปด ไม้เกิดขึ้นแปดไม้เนี่ยคือแปลว่าเขาจะกลับมาอย่างกระทันหัน กลับมาแบบ เหมือนกับ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แหละนะครับสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ บางทีเขาอาจจะส่งข้อความมาหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่การกลับมาของเขาเนี่ยมีสองนัยยะนะครับ ถ้าเกิดคุณนะครับกลับมาแล้วเนี่ยคุณเลิกกันไปแล้วเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะเขาอาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน มีไพ่ Devil นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะถูกบล็อกโซเชียลด้วย มีไพ่ Eight of Swords เกิดขึ้น Eight of Swords เนี่ยคือการที่ถูกบล็อกนะครับ หรืออาจจะมีในลักษณะของการห่างไกลกันเลิกกันในอดีตที่ผ่านมา คุณมีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับมาอย่างที่บอกจากไพ่หกถ้วยนั่นเอง แต่คุณต้องพยายามดูให้ดีก่อน เพราะยังไงซะแปดดาบมันก็คือความไม่ชัดเจน หรือแปดดาบมันก็คือยังมืดแปดด้านอยู่ ถึงแม้เขาจะกลับมาเราก็ต้องดูก่อนความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร เพราะในอดีตเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะยึดติด คุณค่อนข้างที่จะแบบรอเขาเหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยเขากลับมา เขามีโอกาสกลับมานะครับ จากไพ่ ตรงนี้เลยหกถ้วยนะ มีโอกาสกลับมา แต่การกลับมาของเขาเนี่ยอาจจะยังต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Devil เกิดขึ้น Devil คือรักสามเศร้า หรืออาจจะเป็นรักที่มี third party ในบางกรณี แต่ไม่ทุกคนหรอกนะครับที่จะมี third party แต่แปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง คนที่กลับมาอาจจะยังโสดไม่สนิทก็ได้เช่นกันนะครับ หรือใครที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหา มีเสน่ห์มากในการที่แบบดึงดูดคุณอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มันเป็นความหลงไหล ความรู้สึกดีๆ ที่คุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่เลย ประมาณนี้ก็ได้สำหรับคนโสดเนาะ ดังนั้นเนี่ยใครที่กลับมาอาจจะมีความรู้สึกที่ยังเป็นความทุกข์ใจอยู่ ยังมีความรู้สึกวิตกกังวลจากห้าถ้วย บางทีคุณอาจจะกำลังคะนึงหาคิดถึงในเรื่องของคนเก่าอยู่ แต่อยู่ๆคนเก่าเขาก็ทักมาส่งข้อความมา หรืออยากกลับมาหาคุณแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่บางคนน่ะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ให้อภัยแหละ ในบางคนนะ คิดว่าอาจจะยังไม่ให้อภัย แต่บางคนก็อาจจะแบบรู้สึกดีนะ ที่เขากลับมาเพราะกำลังรอคอยเขาอยู่เลย แบบนี้ก็ได้เช่นกัน บางคนเนี่ยกำลังมีแนวโน้มทิศทางของการที่กำลังตั้งป้อมอยู่ว่าถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ย เราจะยังแบบลงดาบกับเขาอยู่ไหม หรือเรากำลังจะแบบ ตัดสินใจแบบ move on ไม่เลือกเขาแล้วนะครับหรือเลือกที่จะแบบไปจากเขาดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะบางคนเนี่ยบอกว่าคอมเมนต์เยอะเลยนะบอกว่ากลับมาทำไมในเมื่อ ตอนไปเลือกที่จะไปแล้วก็ไปให้ถึงที่สุดก็ไม่ต้องกลับมาบางคนใจแข็งนะครับรักอิสระรักในความถูกต้องจากราชินีถือดาบปรากฏขึ้นมาบางคนก็มีอีโก้นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ก็ไม่อยากจะคืนดีเพราะคิดว่าคืนดีไปก็ไม่มีประโยชน์คืนดีไปก็อาจจะมีการทะเลาะกันเพราะคุณกำลังปิดประตูนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้มีชาวกันลัคนากันมีอยู่สองแบบขึ้นมาแบบชัดเจนเลยว่าฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะปิดนะครับปิดกั้นอีกฝ่ายหนึ่งพร้อมที่จะรอคอยราชินีถือเหรียญ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างนะครับขอคนที่ปิดก่อนคนที่ไม่อยากจะรับคนใหม่ไม่อยากจะรับคนเก่าอยากจะรอคนใหม่ไม่ไม่ต้องการแบบจะได้คนเก่า คุณจะ move on อันนี้สำหรับคน move on คนที่แบบแบบรักตัวเองนะครับแล้วก็เข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอันนี้คือคุณอาจจะค่อนข้างใจแข็งแหละราชินีถือดาบอันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนอันนี้อาจจะเป็น คนที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งกับการคิดการตัดสินใจที่อยากจะอยู่คนเดียวหรือไม่ก็รอคนอื่นดีกว่าก็ได้นะครับสำหรับราชินีถือดาบนะเพราะว่าตอนนี้คุณค่อนข้างปิดตายประตูแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่อยากจะ เปิดรับเขาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะสำหรับใครที่ต้องการ move on เนาะเพราะว่าถ้าเกิดกลับมาคุณอาจจะเล็งเห็นแล้วแหละว่ามันอาจจะยังมีปัญหารออยู่หรือยังรู้แหละว่าเขากลับมาอาจจะยังไม่โสดหรอก นะหรืออาจจะยังแบบต้องหึงหวงกันอยู่ตลอดเวลาคุณเลยรู้สึกว่า ไม่อยากจะทนกับสถานการณ์แบบนี้คุณก็เลยอยากจะ move on อยากจะแบบเป็นอิสระกับความคิดนะครับประมาณนี้โดยการที่ปิดกั้นบล็อกทุกคนที่บล็อกกับเขาเลยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้สำหรับคนที่ใจแข็งที่อยากจะ move on คุณก็ move on ได้เลย ส่วนใครที่กำลังรอคอยกันบ้าง ใครที่กำลังรอคอยเนี่ยนะครับกำลังอดทนรอคอยกำลังอยากจะมีความสุขความหวังที่อยากจะให้เขากลับมาอยากจะเติมเต็มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยากจะมีความรักที่มีความสุขนะครับที่อยากจะเป็นคู่กับเขาอดทนได้รอคอยได้เป็นตัวเลือกได้อันนี้คือนะครับคุณสามารถอดทนและรอคอยได้อย่างเงี้ยก็คือราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญเนี่ยคือการอดทนการรอคอยการมีความหวังการทำให้ตัวเองมีคุณค่าสิเพื่อที่อยากจะให้เขากลับมาเราก็ต้องทำตัวเองให้มีคุณค่ามากกว่านี้เพื่อที่ให้เขาเห็นนะครับให้ได้ว่าเราอะมีศักยภาพที่เพียงพออย่าไปพึ่งไปหึงไปหวงจนเกินไปอย่าพึ่งไปคาดหวังจนเกินไป โอกาสของเขาเนี่ยกลับมามีอยู่แล้ว แต่คุณอย่าเพิ่งไปยึดติด อย่าเพิ่งไปหึงหวง ไพ่สี่เหรียญคือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบปิดกั้นแหละ ไม่ยอมให้เขาไป คุยกับคนอื่น ไม่ยอมให้เขาไปมีคนอื่น ไม่ยอมให้เขาคลาดสายตา หรือเรียกร้องคอมมิต เพื่อที่อยากจะให้เขามาเป็นคู่กับเราอีกครั้งหนึ่ง ทำทุกวิถีทางเกินไป อันนี้คืออย่าพึ่งนะครับ เพราะตอนนี้มันอาจจะทำให้ตัวคุณนะค่อนข้างกดดันกับคู่ครองคนรักที่เขากลับมา ดังนั้นการกลับมาของเขาเราต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระนิดนึง คือแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ หมายถึงไม่ได้ว่าให้เขาทำตามใจตัวเอง อยากมาก็มาอยากไปก็ไปนะครับ เพียงแต่แค่ให้รอจังหวะ รอโอกาส รอเวลานะ ถ้าคุณเป็นราชินีผู้มีค่าเลอค่าขนาดเนี้ย ยังไงเขาก็กลับมาอยู่แล้ว เขาก็เห็นค่าสำหรับตัวคุณได้ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ มันอาจจะเป็นพลังงานในการดึงดูดคู่ให้เขากลับมาก็ได้ เพราะเดวิลมันคือกิเลสบางสิ่งบางอย่างที่เขายัง หมายถึงตัดคุณไม่ขาดแหละ อืม เขายังไม่อยากปล่อยคุณไป อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ ก็ทำให้เขาสามารถที่จะกลับมาหาคุณได้ เพียงแต่คุณต้องเติมเต็มพลังงานของตัวเองให้มากเพียงพอจากไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยเนี่ยสังเกตดูว่าผู้ชายคนนี้กำลังนอนรอคอยนะครับ แล้วกำลังจินตนาการภาพฝันในลักษณะของถ้วยคือความสุขความสมหวังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาด อืม เติมเต็มคุณค่าของตัวเองได้ถึงราชินีถือเหรียญไง ทำให้ตัวเองมีคุณค่ามีสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เขาจะต้องวิ่งตามหาเรานะครับ แล้วมันก็มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะเขาจะตามหาคุณ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็ได้ มีไพ่แปดไม้อย่างที่บอกว่าเขาจะส่งข้อความหรือกลับมาแบบกระทันหันทำให้คุณเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันเนาะ ก็จะทำให้ตัวคุณนั้นมีความสุขความหวังที่ดี เพียงแต่คุณต้องพยายามรักตัวเองก่อนรอ เขาแบบมีสตินิดหนึ่งนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่าการกลับมาของคู่ครองคนรักที่เขาอะกลับมาเขาต้องการอะไรจากเรา เราต้องพยายามดูให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเดวิลอะมันมาแค่ความปรารถนา แต่ถ้าหมด passion ปุ๊บเขาก็อาจจะไปอีกรอบหนึ่งได้ ดังนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องพยายามเติมเต็มพลังงานในเรื่องของเติมเต็มไลฟ์สไตล์นะครับ ความคิดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุด เพื่อจะได้มัดใจให้เขาอยู่กับเราได้อีกครั้งหนึ่ง อิทธิพลของไพ่ The Sun มา The Sun คือแสงสว่าง The Sun คือความหวังใหม่ The Sun คือสิ่งที่ดีนะครับ ความที่ตัวคุณมีความเจิดจรัส มีในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆ อีกครั้งหนึ่ง The Sun หมายถึงการเริ่มต้น หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงการเจิดจรัส คุณมีออร่าที่จะดึงเขากลับคืนมานะครับ ทำให้กระตุ้น ถ่านไฟเก่าอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้เลยไพ่เดอะซันคือคุณสามารถจะมีความสุขความสมหวังอีกครั้งหนึ่งกับเขาก็ได้เช่นกันถ้าคุณอดทนอดกลั้นแล้วพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองรักตัวเองให้มากกว่านี้ด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะ move on หรือคุณจะเลือกคนเก่าคุณต้องรู้จักรักตัวเองให้มากที่สุดเพื่อที่เขาเห็นคุณค่าของคุณเพราะราชินีถือเหรียญยังไงก็มีคุณค่าในตัวนะครับ ราศีที่จะมีโอกาสของการกลับมาก็คือราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนและราศีพฤษภกันย์มังกรราศีธาตุเดียวกับตัวคุณธาตุดินนั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เนาะก็เตือนอีกนิดนึงคืออย่าเพิ่งวู่วามเพราะว่าถ้าเกิดคุณกดดันเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณกับเขามีปัญหากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้แล้วทำให้คุณถูกบล็อกไปก่อนก็ได้เช่นกันดังนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังจนเกินไปไพ่บอกมีโอกาสของการกลับมาก็จริงไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความหวังก็จริงมีโอกาสจะเจอคนใหม่ก็จริงหรือคนเก่ากลับมาก็จริงแต่คุณก็ต้องพยายามทำพฤติกรรมทุกสิ่งทุกอย่างให้สอดคล้องกับไพ่ด้วยเพื่อจะได้มีความสุขความสมหวังในรูปแบบของคุณก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบอกเลยว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบจมกับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองมากจนเกินไปรู้สึกแบบอยากให้เขากลับมาโดยการที่ตัวคุณเองอาจจะทำร้ายตัวเองโดยการยึดติดยึดมั่นจนเกินไปดังนั้นคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองและต้องใช้เวลากับการรอคอยเพราะผู้หญิงคนนี้กำลังจมอยู่ในอดีตเห็นไหมไพ่ที่มันสูญเสียไปแล้วไพ่ที่มันสวยงามอยู่ข้างหลังสองอันแล้วก็มีสลักแห่งกาลเวลาตรงนี้แปลว่าต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเยียวยาแล้วรอจนกว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากไพ่หกถ้วยนะครับแล้วจะมีความสุขความหวังได้จากไพ่ เดอะซันนั่นเองสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ